วันนี้พบแอนฟิชชิ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิว บ่อกุ้ง บ่อปลา บ่อไส้เดือนนะครับ นี่ครับบ่อปลา เอาปลานิลมาลงใหม่นะครับ ปลานิลชุดเก่าตายไปหมดแล้ว ตายกันหมดนะครับเนื่องจากน็อกน้ำตาย ถ่ายน้ำก็ทันหันนะครับ คอดินเข้าไปเต็มเลย เลยตายนะครับ รักษาไม่ทันครับปลานิลบางตัวก็เป็นสวายตายหมดเลยครับ ไม่เหลือเลยสักตัว ต้องไปเอาลงมาใหม่นะครับ เอาปลานิลปลาสวายทับทิมลงใหม่นะครับปลาดุกต้องออกนะครับปลาดุกออกไปแล้วสี่ห้าตัวครับ มาสามสี่ตัวนะครับปลาดุกอันนี้เหลือตัวนึงครับ แล้วก็ ไปตกมาเพิ่มนะครับ เป็นดุกอุยนะครับ ตัวน้อย ปลาหมอยังอยู่นะครับ ได้ปลาสลิดมาตัวนึงนะครับ ปลาดุกหายนะครับ ไม่รู้อยู่ไปไหน นี่ครับปลาดุก ดุกอุยตัวน้อยนะครับ ตัวน้อย นะมาดู อัปเดตกุ้งอัปเดตไส้เดือนนะครับ นี่ครับ อัปเดตชั้นไส้เดือนนะครับ เติมต่อใหม่อีกนะครับ ขยายเพิ่มนะครับ จากสามจากสองกระบะกลายมาเป็นเฮ้ยจากสองกระบะกลายมาเป็นสามกระบะนะครับ กระบะล่างไว้รองน้ำนะครับผม นี่ครับ นี่ นี่นะครับ ไส้เดือนไซส์สวยๆ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่กระบะนี้ยังไม่ได้เอาดินมาลงเพิ่มนะครับ มาอัปเดตดูกุ้งหน้าบ้านกันนะครับ อร่อยดีอ่ะ นี่ครับ อัปเดตกุ้งหน้าบ้าน ตัวใหญ่มากครับหลังบ้านยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ไม่มีตัวไหนตาย ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้รับแจ้งเตือนคราวหน้าที่ผมลงคลิปนะครับ วันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ